สินชื่อเสียง เกียรติยศ ความไว้วางใจ งวนไหลมาเหมือนสายน้ำไม่มีวันหมด สินสงวนจึงหมายถึง ชื่อเสียง เกียรติยศของบริษัทที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเหมือนสายน้ำไม่มีวันหมด ตลอดระยะเวลาเกือบหกทศวรรษ ตั้งแต่คุณสงวน รัตนกิจตระกูล ได้ก่อตั้งบริษัทสินสงวนจำกัด โดยเริ่มจากการเป็นตัวแทนจำหน่าย และนำเข้าสีโป๊พลาสติกจากอเมริกาเป็นรายแรกของไทย รวมไปถึงการได้ส่งออกสินค้าให้กับองค์กรระหว่างประเทศ การขยายสาขาไปยังประเทศสิงคโปร์ในนามบริษัท เอส เอ็น United เป็นบริษัทแรกของไทยที่ส่งออกท่อเหล็กไปยังสหรัฐอเมริกา เป็นผู้นำเข้าเหล็กสแตนเลสรายสำคัญของประเทศ การันตีจาก Big Project มูลค่า สามพัน ล้านบาท ในการเปลี่ยนถังเก็บเหล้าให้กับโรงงานสุราแม่โขงทั่วประเทศ เป็นผู้ติดตั้งห้องแลบทดสอบไอเสียรถยนต์ และเครื่องทดสอบสมอ ให้ราชการ สิบสอง แห่ง รวมมูลค่า เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท เป็นผู้นำด้านการผลิตเครื่องเชื่อม เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง และเครื่องมืออุตสาหกรรมชั้นนำในปัจจุบัน จากรุ่นสู่รุ่น จากห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล สินสงวน เข้าสู่บริษัทสินสงวนแอนซันจำกัดในปัจจุบัน ซึ่งบริหารโดยคุณสุระรัตนกิจตระกูล กรรมการผู้จัดการ และสองรองกรรมการผู้จัดการ คุณรังสิมารัตนกิจตระกูล รองกรรมการผู้จัดการ และคุณชวันรัตนกิจตระกูล รองกรรมการผู้จัดการ ความต้องการของลูกค้า คือกลยุทธ์หลักของบริษัท สินสงวนแอนซัน ด้วยความใส่ใจของหน่วยงานวิจัย ผนวกกับการทดสอบคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งถึงมือลูกค้า เช่น การผลิตข้อต่อ คอนเนคเตอร์ ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เป็นรายแรกของเมืองไทย การพัฒนาเครื่องเชื่อมระบบอินเวอร์เตอร์ จนเป็นที่แพร่หลาย และการเป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมเครื่องเชื่อมให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน ในระบบ Plug and Play จนถึงการเป็นผู้นำการวางจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเชื่อมในตลาดโมเดิร์นเทรดรายแรกของเมืองไทย จึงเป็นที่มาของสินค้าคุณภาพและตรงตามความต้องการของลูกค้าตั้งแต่ระดับองค์กรไปจนถึงระดับลูกค้าทั่วไป และในปีนี้สินสงวนแอนซันมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่จะขอนำเสนอสินค้าในกลุ่มครัวเรือนให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในปัจจุบันมากขึ้น ภายใต้คอนเซ็ปต์ Easier Living ซึ่งประกอบไปด้วย Synergic เปิดประสบการณ์งานเชื่อมที่เหนือกว่า ด้วย WeldPro S Series ก้าวไปอีกขั้นด้วยระบบ Synergic Inverter WeldPro Generator จ่ายไฟเสถียรมากกว่าด้วยค่า ที เอช ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้า Bucket เอสิบแปด มิติใหม่ของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ใช้งานง่ายแม้ไม่มีแหล่งจ่ายน้ำ เครื่องปั๊มน้ำคุณภาพทั้งแบบจุ่มและแบบอัตโนมัติที่แข็งแรงทนทานและทำงานได้อย่างทรงพลังยิ่งขึ้น ด้วยวัสดุพรีเมียมป้องกันสนิม
เครื่องดูดฝุ่นเฟรนลี่
ทำความสะอาดได้ทุกพื้นที่อย่างคล่องตัว ด้วยสายสะพายติดตัวเครื่อง และเครื่องดูดฝุ่นคุณสมบัติพิเศษเฉพาะรุ่นต่างๆมากมายที่ใช้งานได้ทั้งพื้นที่แห้งและเปียก การ์เด้นไลน์ตอบโจทย์ทุกงานสวนด้วยนวัตกรรมใหม่จากซินซาโน ซินซาโน Power ทู สุดยอดนวัตกรรมเครื่องมือช่างไร้สาย พลังงานแบตเตอรี่ นโยบายของบริษัทสินสงวนแอนซันจำกัด คือ สร้างสรรค์สินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างคุ้มค่า และดูแลลูกค้าหลังการขายด้วยใจ ด้วยการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งทั้งในด้านนวัตกรรมคุณภาพสินค้า ฐานการผลิตและบุคลากรกว่า หกร้อย ชีวิต การจัดส่งและกระจายสินค้า วันนี้บริษัทสินสงวนแอนซันจำกัด พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ในระดับอาเซียนอย่างภาคภูมิใจ